ก็สวัสดีนะครับวันนี้เชฟจะมานำเสนอเมนู 3 ชั้นห่อใบตองปิ้งนะครับวันนี้ พอดีว่า ไปใช้ม33หรือว่าคนละครึ่งนะครับ สแกนมานะครับผม ก็มี3ชั้นครับล้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่มีสูตรอะไรมากมายนะครับก็ใส่ ไม่มีสูตรหรอกครับก็คือใส่ตามที่ผมแบบ เคยทำนะครับผมว่ามันจะอร่อยแค่ไหน ไปดูไปชมกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องโขลกกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะครับ ก็โขลกไปนะครับ โขลกไปก่อนนะครับใส่กระเทียมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่กระเทียมเข้าไปนะครับ นี่นะครับกระเทียมก็2หัวใหญ่นะครับ ใส่เยอะเปลืองเยอะนะครับผมเชื่อผมนะครับผมเรียนมา ซื้อบ่อยครับใส่เยอะซื้อบ่อยนะครับ ก็ ซอสนะครับผมก็ ตวงบ้างไม่ตวงบ้างครับก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ โอ้อย่างนี้ต้องหมดขวดแล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ คนละครึ่งเราสแกนได้นะครับ ก็รสดีนะครับผม หรือว่าผงอร่อยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อ้าวเย็ดแค่ ใส่เยอะเค็มเยอะใส่น้อยเค็มน้อยครับฮู้ฮู้ <coughs> ใส่เข้าไปนะครับผมอะไรที่คิดว่าจะอร่อยเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เกลือนะครับเกลือ ใส่เกลือด้วยใส่นั่นด้วยใส่ให้ครบนะครับ ก็ หยุมเข้าไปนะครับ ขยำเข้าไปนะครับ นี่นะครับ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ครับ นี่ผมจะปิ้งใส่ห่อใบตองนะครับตอนห่อใบตองเราก็เอา เครื่องเทศที่เราเตรียมไว้นี่ใส่ให้หมดนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็บั้งนะครับ บั้งนะครับ ก็เราก็ต้องทำการบั้งนะครับ เพื่อให้เนื้อมันสุกไวนะครับ กรีดยังไงก็ได้นะครับ บั้งเข้าไปนะครับ เสียวนะครับ เสียวโดนมือ ให้เครื่องเทศมันซึมซับเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าปิ้งห่อใบตองมันจะหอมนะครับ กลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าท่านใดที่เคยทำนี่คือจะรู้ว่ามันหอมนะครับ นี่นะครับ บังก่อนนะครับ บังนะครับ บังเข้าไปนะครับ สองฝั่งนะครับ บังทั้งสองฝั่ง นี่นะครับ เพื่อให้เครื่องเทศมันเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็จะสุกไวนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการบั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยล้างทีเดียวนะครับ ก็คนเข้าไปนะครับ อันนี้ก็หมักไว้นะครับผมก็ประมาณสัก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ไปก่อไฟนะครับ ปิดฝาไว้นะครับ เดี๋ยวหมาเอาไปกินนะครับ ปิดไว้นะ ช่วงระหว่างที่รอไฟเป็นถ่านนะครับ เราก็ไปเตรียมหาใบตองมานะครับ ผมก็ไว้ห่อนะครับ ก็ได้ใบตองมานะครับ 2 ใบนะครับ ผมก็ไว้ห่อ2ชั้นนะครับ ถ้าชั้นเดียวนี่ คือกลัวว่ามันจะไหม้ก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับผมก็สวยงามนะครับ ก็ทำการเอาเนื้อหมูลงนะครับ ห่อนะครับ เพื่อให้เราก็เอาไปไว้ข้างในให้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเทศของเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ที่จริงมันต้องห่อสักสองใบไม่ใช่2ใบแล้วคือห่อเป็น2ปิ้งนะครับ จัดแต่งเอานะครับ แล้วแต่เรานะครับ <coughs> เพราะว่ามันอยู่ในใบตองมันก็สุกอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับผมสวยงามไหมครับ นี่นะครับ โอ้โหอย่างสวยนะครับ นี่นะครับ สวยงามไหมครับ นี่หนึ่งชั้นนะครับ ก็ท่าเดียวกันนะครับ หนาหน่อยนะครับ ช่างมันนะครับ เราอย่าไปซีเรียสครับ ก็ พับเข้าหากันเหมือนเดิมนะครับ ที่จริงเขาไม่ได้เอาหมดอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะเซฟไว้เพื่อจะไม่ให้มันไหม้นะครับ อ๋อเรียบร้อยนะครับนี่ครับ อะไรที่มันไม่เรียบร้อยแล้วก็รวบให้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือ เตรียมทำการเอาไปปิ้งนะครับผม นี่นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ รอปิ้งนะครับ ก็ ลงมือทำการปิ้งนะครับผมตามแบบฉบับ บ้านๆนะครับผมก็ห่อใบตองแล้วก็ปิ้งแบบนี้นะครับ ใช้เวลากี่นาทีผมไม่เคยจับหรอกครับ ถ้าคิดว่ามันสุกแล้วเราก็เอามากินนี่นะครับ นี่นะครับผมเต็มเตาพอดีนะครับ ก็ย่างไปนะครับผมเรื่อยๆนะครับ ปิ้งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะครับผม มีกลิ่นหอมแล้วก็ น้ำหยดลงตรงนี้แล้วนะครับ หอมมากนะครับกลิ่นหอมนะครับ ลุ้นกันนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้น้ำย่อยจ้ะ สุกบ่ฮึกว่ะ
โอ้ก็ตั้งนาฬิกาไว้ว่า30 นาทีก็เฮ็ดชั่วโมงนึงนั้นมันเปื่อยดิ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ถ้าปิ้งเป็นชั่วโมงแล้วเปื่อยเลยเด้อ
นี่นะครับผมก็ได้มาอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับผม แล้วก็ ซอยขานี่เลยนะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับ ฮ้อนจัง เนื้อนุ่มๆนะครับ หอมมันปลาสมหมู ซอยไปนะครับ หลอด ชิมให้ดูก่อนนะครับ นุ่ม โอ้ยร้อนร้อนร้อน เอ้ยหอนบาเนาะ
มันจะดังอยู่ตรงนี้ พลาดอีกนะ
ก็สูตรนี้ก็สามารถเอาไปทำกันได้นะครับ ผมลองดูแล้วนะว่ามัน อร่อยจริงๆนะครับ เนื้อหมูก็สุกนะครับสุกถึงในครับ ชิ้นจะหนาแค่ไหนก็สุกนะครับ นี่นะครับ สุกนะครับก็ เนื้อสุกในนะครับถึงในนะครับ